ดีค่ะเนาะยายวัน ได้ก็มาทำตามสัญญาเนาะ ที่ให้ได้ขอช่อง กับหลวงพ่อเนาะเดี๋ยวนี้ยายวันก็ได้บูชาเนาะ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะเพื่อไปที่หลวงพ่อเนาะหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ ยายวันมายายวันก็ได้มาขอว่าขอให้ได้ช่องเนาะ
โชคดี
ช่องของยายวันคืนเนาะ
โชคดี
ยายวันก็ได้แล้วเนาะคราวนี้ยายวันก็จะมา ไหว้พระเนาะขอพรท่านที่ลูกได้ขอไปที่ยายวันได้ขอไปนะก็ ประสบความสำเร็จเนาะ ยายวันก็ได้มาสักการะท่านเนาะหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ แล้ว ยายวัน จะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในเมื่อว่าถ้า
ฉันน้ำมะพร้าวของโยมแม่แล้วชื่นใจ
เนาะ
คุณแม่ก็ถวายทุกเสาร์อาทิตย์
นะคะ นะคะเนาะยายวันก็ได้มาขอโชคขอลาภเนาะ มาทำตามที่ยายวันได้ ขอไว้เนาะ ทำตามฝันเนาะฝันที่เราทำ เราอยากได้ช่องเราคืนเนาะ ยายวันก็มาตามฝันแล้วเนาะ ยังไงก็
อนุโมทนาโยมอร่อยอร่อย
ขอให้ช่องยายวันชาแนลเฮงๆ
เข้มสมใจโยม
ปังๆด้วยนะคะ
เข้มสมใจอยาก โอ้ หูตาสว่างสวัยเลยโยมเห็นไปทุกประการ100
ก็กดหนึ่ง
บาทสาธุ ไปเขียนแผ่นทองหรือยังท่าน ไปเขียนแผ่นทองเด้อ สาธุ อาคณะโน้นว่าไงจ้าพี่สาวพี่ชายคุณแม่จ๋า
เนาะหลวงพ่อปัดหนี้ปลดหนี้เนาะ
ให้กำลังใจแผงลอตเตอรี่หรือยังไงจ้าคณะโน้น
พ่อปลดหนี้เนาะ
โชคดีสุขโขโมทนา
พ่อปลดหนี้นะคะ
คณะนี้ คณะนักบุญที่ไหนเนาะใส่เสื้อเป็นทีม
พ่อปลดหนี้เนาะสาธุขอให้ลูก สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิด
สาธุโชคดี เดี๋ยวโยมเจออีกคณะหนึ่งมาโยมจะหนาวคณะโซเซซาว
คิดไปก็ สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วย
คณะนี้เดินหน้าสามถอยหลังสอง
สา
แบบสวสูงวัยุโยมคณะโซเซ
ธุสาธ พ่อปู่นะคะ